ไปสำรวจห้องนี้ดูซิเปิดแชวบ อะเดะ เออ โอ้ my god ลอยไปแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map สุดหลอนที่น่าเล่นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่ง map นี้นะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งค่ะ ที่ได้ถูกรถชนนะคะ ในเวลาตอนกลางคืนค่ะ และพอตื่นขึ้นมานะคะ ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่บ้านนะคะ และตัวเองนะคะก็ได้เห็นภาพหลอนและสิ่งลี้ลับมากมายนะคะของครอบครัวตัวเองที่ตายไปแล้วนะคะมาหลอกหลอนเรานะ และเราเนี่ยนะคะก็จะต้องพยายามหาทางหนีออกจากบ้านหลังนั้นให้ได้นะคะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะคะว่าแบบนี้จะน่าเล่นแค่ไหนงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าคืนนี้มันแย่กว่าทุกทีอีก โอ้ย โอ้ย ตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้วฉัน โอ้ยเบื่อชะมัดเลยทำไมฉันจะต้องมาตื่นเวลากลางดึกแบบนี้เนี่ย โอ้ย อ่า โอ้ย
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมานะคะ อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านของตัวเองนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โหมีคราบอะไรสักอย่างแล้วก็มีขวดยานะ เฮ้ยอะไรอะ่ะโอ้โหฟ้า เสียงฟ้านะคะทุกคน ร้องดังรั่นมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองเดินสำรวจ ที่บ้านหลังนี้กันดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเราเอง แต่ก็ต้องเดินสำรวจนิดนึงนะ อยู่ดีเราก็มาต้องมานั่งตื่น ตอนเวลากลางดึกแบบนี้ทุกคืนทุกคืนนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะทุกคน โอ้ ประตูตรงนี้ก็ล็อกนะ ข้างนอกนี่ ล็อกหมดเลย เอ๊ะนี่หลังบ้านนี่นะ ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะทุกคน อ๋อ ห้องครัวมีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะ และนี่เหมือนเขาจะบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวของเขานะ และเขาก็พยายามเดินสำรวจที่บ้านของเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน แล้วเขาเหมือนได้ ดูเอ เหมือนว่าเขาเนี่ยลืมนะคะ ว่าไดอารี่มันอยู่ตรงไหนนะ เพราะเขาจำได้ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยได้เขียนไดอารี่เอาไว้นะ แต่ตอนนี้เหมือนหาไม่เจอนะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรานะก็ลองสำรวจไปเรื่อยๆเลยนะคะ เผื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างให้เราเก็บนะคะ ไหนดูซิในลิ้นชักมีอะไรปะ อืดชวับนี่ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะ อ่าไหนดูสิ นี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ่าแล้วไหนดินชักนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหเสียงฟ้าร้อนก็น่ากลัวนะฮะทุกคนและในบ้านก็เงียบเฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วค่ะ อ่าเหมือนจะมีกุญแจนะคะทุกคนอ่าเราได้กุญแจมาแล้วนะ ซึ่งกุญแจนี้มันจะต้องไปเปิดประตูบานใดบานหนึ่งอย่างแน่นอนเลยค่ะเอาโอเคเดี๋ยวเราจะเอากุญแจนี้ไปลองเปิดดูนะ
อ่าได้กุญแจมาละ อุ้ยทำไมมันมืดมากเลยอ่ะขอเปิดไฟหน่อยละกัน อืสอ่าเปิดเอออะเดะเออมันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้วเออเออ โอ้ my god เออไฟมันกระพริบกระพริบหลอนหลอนเออ เมื่อกี้ฉันเห็นภาพลอยอีกแล้วใช่ปะ ใช่ไหมลองอีกรอบหนึ่งอืดอ่ามันหายไปแล้วจริงด้วยมันคือภาพหลอน
เอาโหพอเราเปิดไฟอีกรอบหนึ่งก็ไม่เห็นแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นภาพหลอนอะไรสักอย่างนะน่าเราน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นโรคประสาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเออจะต้องกินยาเป็นประจำนะคะ อ่าแล้วเราก็จะต้องแบบ เห็นภาพหลอนแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะที่อยู่บ้านหลังเนี้ยก็คือบ้านของตัวเองนะแล้วครอบครัวของเขาก็ได้ตายไปนะคะ นี่ โหมืดตื้อเลยเฮ้ย <laughs>
แล้วเราจะไปทางไหนได้ล่ะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ไงอะอ๋อ ดีแล้วที่เรามีไฟฉายนะ โอ้โหโคตรมืดแล้วก็หลอนมากเลยนะตรงนี้ อือโอเค นี่เราได้กุญแจมาอีก กุญแจหนึ่งนะ โอเคเราค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน สำรวจนี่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  ตรงนี้มีอะไรปะไม่มีอะไรนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปต่อนะ โอ้โห ตรงใต้ถุนบ้านนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว มันคานเฮ้ย
ตกใจหมดเลยอะมันคานนะเออเป็นครอบครัวของตัวเองหรือเปล่าแล้วมันหลอกมันหลอนแบบนี้โอ้โห ตาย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 ไม่ดีเลยนะ
มีครอบครัวที่เป็นผี อยากจะให้เรากลายเป็นผีเหมือนกับครอบครัวด้วย
อือหือเปิดปุ๊บอือหือ โอ้ my god หน้าเละเลยอือ ภาพหลอนชัวร์มันคือภาพหลอน มันคือภาพหลอน
ลองเข้าไป
เปิดดูสิว้ายไม่หลอนแล้วเว้ยตกใจ
โอ้ยแม่งน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้ เมื่อกี้แบบโอ้โหฉากเมื่อกี้นี่แบบน่ากลัวสุดๆเลยนะใครคนไหนแบบชอบแนวหลอนๆนะต้องมาเล่นแบบนี้นะหลอนจริง อ่าอันนี้เราก็พยายามหา ไดอารี่นะ ไม่มีบีปะ มีอะไรไหม เอ๊ไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะ และตู้เนี้ย พยายามจะกดนะ อืดไหนดูสิไม่มีโอ้โหฟ้า ฟ้านี่ก็แบบผ่าโอ้โหน่ากลัวสุดๆอ่าเดี๋ยวเราลองสำรวจตรงนี้ดูนะเข้ามาในห้อง อันนี้น่าจะเป็นห้องของครอบครัวของเขานะ อ่า ดูซิในลิ้นชักนี้มีอะไรปะอ่าก็ไม่มีอะไรเลยนะในตู้ล่ะ หือตู้นี้ไปก็หลอนเวลาเปิดนี่กลัวผีแบบ โผล่มาจริงๆเลย โอ้โหอ่ะ อุ๊ยอะไรอะ เงาใช่ไหมมันคือเงาใช่ไหมเออโอ้ยเฮลเฮลเฮลอะไรอะ เฮ้ยมันเป็นเขียนด้วยเลือดนะมันเขียนว่าเฮลอะเหมือนบอกให้ช่วยนะ เอาละเกิดภาพหลอนเกิดขึ้นอีกแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราลองดูในลิ้นชักนี้เผื่อมันมีอะไรนะอ่านี่ไงนี่ไง เหมือนเจอแล้วนะนี่ อ่าเดี๋ยวเราก็เก็บไว้นะคะกับตัวนะ ไหนดูซิมีอะไรปะไม่มีอื้อหือ อ้าย โผล่มาอีกแล้วอุ้ย โคตรกลัว โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ยเราก็ต้องจำใจนะเล่นเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะว่าแมปนี้มันหลอนแค่ไหนนะเล่นแค่ไหนนะทุกคนโอเคเราได้เทปวิดีโอแล้วนะคะมันเป็นเทปวิดีโอแบบพวกไดอารี่นะ อ่ะเราจะลองมาเปิดกันนะว่ามันจะเปิดได้ปะโห เครื่องเปิดเทปนี่ก็เป็นอะไรที่เก่ามากเลยนะทุกคนอ่ะเราเปิดเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องราวนะ และนี่ก็เป็นเทปบันทึกของพ่อเขานะคะได้พูดอัดเอาไว้เกี่ยวกับการสิงสู่เกี่ยวกับปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจนะโอเค เดี๋ยวเราก็ลองสำรวจ สำรวจดูอีกรอบนึงนะคะภายในบ้านของเรานะเปิดก่อนอืดเปิดเปิดดิอ่ะเปิดไม่ได้อ่ะเปิดไม่ได้เป็นไรอ่ะ อ่ะเปิดได้แล้วนะโอเค ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคน อืม และเราก็เข้ามาที่ห้องนอนของเราไปนอนนะโอ้ยง่วงมากเลย ต้องมาตื่นกลางดึกแบบนี้ทุกคืนทุกคืนก็ไม่ไหวนะแหมแล้วก็เจออะไรแปลกๆด้วยอ้าวเฮ้ยตื่นมาอีกที อ้ายชิบหาย ชิบหายแล้ววิ่งแล้ววิ่งอันนี้เหมือนจะให้เราวิ่งนะวิ่งไปไหนอะเออถูกลากไปแล้วโอ๊ยมันคือภาพหลอนมันคือภาพหลอนอุ้ยถ้าน้องๆเจอภาพหลอนแบบนี้น้องๆทำยังไงคือ อะไรกันล่ะเนี่ยนั่งแหกแข้งแหกขาโอ้โห ทำไม ทำอะไรเธอจะทำอะไรฉันอย่าเลยอย่ามาหลอกมาหลอนนั่นเลยเดี๋ยวจะอุทิศส่วนกุศลไม่ให้นะ คือกลัว กลัวมันดับหมดแล้วดับหมดแล้วดับหมดแล้วฉากนี้ฉากนี้มันต้องโผล่มาแน่มันต้องโผล่มาแน่ โอ้ยไม่โผล่เอาละนี่คัดเอาคัดเอาเปิดไฟได้ไหมเปิดไม่ได้ ดูดิ ไปทางไหนกัดเอากัดเอา ไอ้ โอ้ my god เจอผีกระสากใส่
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ